กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราเดินทางกันมาถึง EP ที่ 108 แล้วนะคะ พี่ๆวันนี้นะคะ น้องมีพระบ้านทั่วไปมาให้เลือกชมเลยสวยๆงามๆทุกองค์เลยนะคะ พี่วันนี้นะคะใครได้ไปบอกเลย รีบโทรรีบทักกันมาหาน้องโบเลยนะ ฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะคะ พี่นี่เลยถ้าสนใจพระองค์ไหนรบกวนแจ้งหมายเลข EP แอดไลน์หรือโทรมาได้ที่ 0992107401 นะพี่นะ เบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวเลยค่ะ ทั้งโทรทั้งไลน์ยกเว้นโอนเงินนะคะพี่โอนเงินจะเป็นหมายเลขบัญชีกสิกรเท่านั้นนะพี่นะ หมายเลขบัญชีกสิกรชื่อสุนิสาเท่านั้นนะพี่นะ วันนี้นะคะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ มีพระบ้านทั่วไปมาให้น้องเลือกชมเลยนะพี่นะ วันนี้นะคะก็ แบบอากาศดีมากฝนตกทั้งคืนเลย และทางร้านนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ ถ้าสนใจพระองค์ไหนสามารถแอดไลน์ยกหูโทรหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ก็ถ้ารับหลายองค์ราคาคุยกันได้น้องเป็นคนเปิดแต่พี่ๆเป็นคนปิดสามารถโทรหาหนูได้เลยนะพี่นะ วันนี้นะคะนี่เลย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะพี่นะ นี่เลยค่ะพี่เป็นที่ระลึกนะคะ ที่ระลึกค่ะ ท่านพระครู อันนี้ ธรรมสาร เพชรนะคะ วัดอัมพวันค่ะพี่ นี่เลย ด้านรอบกรอบนะคะ เป็นเหมือนลายกระหนกนะพี่นะ ตรงหูเป็นแบบนี้ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะ คมๆเลยด้านข้างนะคะ พี่ด้านข้าง ด้านหลังค่ะ มียันลายกระหนกแล้วก็มียันอักขระเป็นวงกลมนะคะ และพิมพ์คำว่าเกาะพะงันนะพี่นะ องค์นี้นะคะ เปิดกันที่900ค่ะพี่ องค์นี้เปิดกันที่900บาทนะพี่นะ องค์ที่1ถึงองค์ที่10นะคะ เปิดที่900บาทค่ะ องค์ที่11องค์ที่12มีราคาพิเศษนะพี่นะ <coughs> องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกค่ะพี่ หลวงพระหลวงพ่อเพชรนะคะ แต่ว่าเป็นวัดอัมพวันนะคะพี่ นี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ เปิดที่900ค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ 0992107401 ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง แต่รักษาเครดิตตัวเองกันด้วยนะพี่นะ นี่เลยองค์ที่2ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะพี่นะ พระสมเด็จนี่เลยพี่ ด้านข้างนะคะ สวยทะลุซุ้มแบบนี้เลยนะพี่นะ เนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆเลยพี่ ด้านซ้ายมือน้องค่ะ ด้านหลังเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะพี่เนาะ นี่เลยดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้ แต่ว่าน้องอัดคลิปช่วงเช้านะคะ ก็ถ้าต้องการรูปภาพเพิ่มเติมก็เดี๋ยวขอ สักครู่หนึ่งนะคะ พี่เดี๋ยวถ่ายให้เพราะว่า จะมีทีมงานถ่ายรูปอีกทีมหนึ่งเนาะพี่เนาะ นี่เลย ถ้าต้องการรูปภาพองค์ไหนหรือ CF องค์ไหนนะคะ โทรมาได้เลย 0992107401 ค่ะพี่น้องรับสายตลอดนะคะ แต่ถ้าไม่ได้รับสายก็ทำงานอยู่ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะ น้องทำงานประจำอยู่นะคะ พี่ตอนนี้ นี่เลย องค์นี้ค่ะแบ่งให้ที่900ค่ะพี่องค์นี้900 บาทเนาะพี่เนาะแบ่งปันกัน ราคานี้ไม่มีประกันให้นะพี่นะ ราคานี้ไม่มีประกันให้ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็แอดไลน์มาหาน้องเนาะ ไปกันต่อค่ะพี่หลวงพ่อปานค่ะ มีอุดผงข้างบนนะคะ พี่เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลย อันนี้ขี่เม่นนะคะ พี่ ลักษณะแบบนี้เป็นองค์สีน้ำตาลนะคะ พี่ด้านหลังเป็นแบบนี้เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะ เดิมๆเลยนะพี่นะ เปิดกันที่900 บาทจ้ะพี่ เปิดกันที่900 บาทเนาะ อันนี้เป็นขี่เม่นนะคะ นี่น้องจะให้ดูใกล้ๆนี่เลย คราบเก่าๆ อันนี้นี่ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้มีอุดผงด้านบนนะคะพี่ นี่เลย ดูให้ใช่ดูให้ชอบ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ น้องลงคลิปทุกๆวันค่ะพี่ ส่งพัสดุทุกวันนะคะ พี่ถ้าพี่จะฝากออเดอร์สามารถฝากได้ว่าน้องโบยังไม่ต้องส่งนะวันนี้เอาไว้ส่งให้พี่พรุ่งนี้เดี๋ยวรอ CF อีก ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะพี่เนาะ ถ้าโอนเลยน้องส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม60 บาทนะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่4นะคะ พี่เป็นกริ่งของตะเคียน อันนี้เคาะแล้วมีเสียงด้วยนะพี่นะ มีเสียงด้านในเนาะ องค์นี้นะคะ เป็นกริ่งของตะเคียนเลยนะพี่นะ องค์ดำๆด้านข้างค่ะ คราบเก่าๆนี่เลยพี่ ด้านหลังนะคะ พี่เป็นยันแบบนี้เลยเนาะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็แอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะพี่นะ ใต้ก้นนะคะ พี่เป็นแบบนี้เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยเนาะ นี่เลย เปิดกันที่900 บาทน้องเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดราคาคุยกันได้ ต่อรองได้รับหลายองค์ก็ต่อรองได้นะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่5นะคะ พี่เป็นรูปภาพค่ะ ด้านหลังตอกแบบนี้นะพี่นะ ตอกแบบนี้เลยเก่าๆเลยพี่ เดิมๆเลยนะพี่นะ องค์นี้ค่ะ เนี่ยถ้าเนี่ยเป็นตอกนูนอย่างเงี้ย เพชรบุรี ตอกคำว่าเพชรบุรีนะคะ มองไม่เห็น องค์นี้นะคะ พี่ก็เปิดที่900 บาท พุทธคุณค่ะ มีรูปภาพไว้คล้องไว้ติดตัวก็ได้พุทธคุณเช่นกันนะพี่นะ เลี่ยมกรอบกันน้ำเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะ นี่ มีรอยปั๊มอะสีแดงๆตรงนี้ด้วย แล้วก็เป็นปั๊มนูนนะคะพี่เขียนว่าเพชรบุรีแต่ว่าตรงเนี้ย ต้องอ่านอีกทีนึง ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาน้องได้นะพี่เนาะ ไปกันต่อองค์ที่6นะคะพี่อันนี้ก็เป็นรูปภาพเช่นกันค่ะเปิดอยู่ที่900 บาทเนาะพี่เนาะก็ราคาคุยกันได้นี่นะคะสายพุทธคุณเก่าๆเลยนะพี่นะเก่าๆเลยเนี่ย เดิมๆเลย เอาไปเลี่ยมกรอบได้เลยสวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้เลี่ยมกรอบสวยๆเลยเก่าๆเลยนะพี่เนาะ พุทธคุณค่ะสายพุทธคุณนะพี่เนาะ องค์ที่6องค์ที่7ค่ะพี่องค์ที่7เป็น แบบนี้นะคะเนื้อเงินนะคะพี่ด้านหลังเป็นยันนะคะพี่ นี่เลย ดูให้ใช่ดูให้ชอบเนาะองค์นี้นะคะพี่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะพี่นะ องค์นี้ก็เปิดที่900 บาทเช่นกันค่ะ ไปกันต่อองค์ที่8นะพี่นะเป็นเหรียญ รูปเหมือนถุงนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ก้นกระป๋องแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหลังค่ะพี่เป็นยันอักขระแบบนี้นะคะเป็นรูปร่างลักษณะเหมือนถุงถุงเงินถุงทองนะคะพี่ ถุงเงินถุงทอง ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็แอดไลน์มาทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะน้องมีเก็บเงินปลายทางแต่ว่าพี่ๆต้องรักษาเครดิตตัวเองกันด้วยนะคะพี่ๆ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม60 บาทนะคะ ส่งของจริงตรงปกทุกรูปทุกองค์รบกวนคอมเมนต์ เป็นเครดิตให้น้องนิดนึงนะคะพี่ๆที่เคย CF กับน้องเนาะพี่เนาะ พระของน้องตรงปกทุกรูปทุกองค์ถ้าใครแอดไลน์ไม่เป็นรบกวนกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะคะพี่ๆเป็นกำลังใจในการทำคลิปจะต่อไปนะพี่นะ องค์ที่9ค่ะพี่องค์ที่9แล้วเนาะวันนี้มาไวไปไวนะคะน้องอัดคลิปก่อนไปทำงานเพราะว่าช่วงนี้งานยุ่งฝุ่งเฝิงมากเลยนี่ค่ะพี่ หลวงพ่อเนื่องค่ะ วัดจุฬามณีค่ะพี่คาบเก่าๆเลยนะคาบเก่าๆแบบนี้เลยเนาะ วันนี้ไม่มีกล้องนะคะกล้องสองพาร์ทด้านหลังค่ะพี่เป็นแบบนี้นะพ.ศ. 2511ค่ะพี่2511ลาภยศภูลทวีค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยเลยนะพี่นะมาเลย CF กันมาได้เลยองค์นี้ค่ะองค์ที่9ค่ะพี่คาบเก่าๆสวยๆเลยนะจมูกปากตาใบหูนะคะไหปลาร้าเนาะพี่เนาะตรงระหว่างคิ้วนะคะชัดเจนมากเลยนะพี่นะ ดูให้ชัดเจนดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็แอดไลน์มาหาน้องนะพี่นะ ด้านข้างค่ะพี่ ด้านข้าง ตรงห่วงนะคะ พี่ตรงห่วงเป็นห่วงแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังเป็นยันอักขระแล้วก็มีพศเนาะพี่เนาะ นี่เลยน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่ ช่องนี้ช่องเดียวเลยนะพี่นะที่ ราคาคุยกันได้ต่อรองได้เนาะพี่เนาะไปกันต่อองค์ที่10ค่ะพี่นี่เลย องค์ที่10นะคะ พี่เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ หลวงปู่ทิมค่ะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะองค์นี้เดิมๆนะคะ ตรงห่วงเป็นแบบนี้นุ้งไม่แน่ใจว่าแบบ พิมพ์เขามาเป็นแบบนี้อ่ะ มันไม่เหมือนมันไม่มีห่วงอะค่ะพี่ หลวงพ่อทิมค่ะเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะพี่นะนี่เล่นแสงให้ดูลักษณะ นี่เลยเส้นที่เหรียญนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะพี่ด้านหลังเป็นยันวัดละหารไร่หลวงปู่ทิมค่ะ เป็นยันแบบนี้ เปิดที่900 บาทค่ะพี่ไปกันต่อองค์ที่11ค่ะพี่องค์นี้สวยเลยเลี่ยมกรอบสีทองพร้อมขึ้นคอแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นสมเด็จค่ะพี่ ลงยาแบบนี้เลยนะ ล้อมไปด้วยเพชรเลยพี่ สวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้ค่ะน้องเปิดอยู่ที่ 1,200 บาทนะพี่นะเลี่ยมกรอบไปแบบนี้เลยนะ สวยๆเลยนะพี่เนาะ นี่น้องให้ดูเนื้อใกล้ๆต้องการรูปภาพเพิ่มเติมนะคะถ้าต้องการให้แกะกรอบถ่ายรูปให้บอกแจ้งน้องได้ เพราะว่าเวลาน้องถ่ายรูปน้องจะถ่ายแบบเนี้ย ถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมหรือพี่ๆดูชัดเจนแล้วในคลิปก็ไม่ต้องแกะกรอบได้ถ้าต้องการรูปภาพที่แบบแกะกรอบแจ้งน้องได้นะคะพี่น้องจะแจ้งก่อนว่าใครไวใครได้สามารถโทรมาได้เลยรีบโทรมาได้เลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ เรียมกรอบสวยๆเลยมีเม็ดนิลจินดานะคะนี่ สวยมาก เนื้อหามวลสารก็คือสวยอยู่ในกรอบยังสวยขนาดนี้ถ้าเอากล้องส่องเข้าไปอีกบอกเลยสวยมากองค์นี้นะคะเลี่ยมกรอบสีทองลงยาแบบนี้เลยนะพี่นะน้องโบบารมีพระเครื่ององค์นี้องค์ที่11เปิดอยู่ที่ 1,200 บาทค่ะพี่ 1,200 บาทนี้ได้ไปพร้อมยกขึ้นคอเลยนะพี่มีเพชรเรียมแบบ สวยมากดุดันมากใครเห็นโอ้โหพระสวยมากยกขึ้นคอได้เลยเช่าบูชาน้องได้เลยนะ 1,200 บาทองค์สุดท้ายของ EP นี้จ้ะพี่จ๋า องค์สุดท้ายของ EP นี้นะพี่นะเป็นสิงห์ค่ะองค์ที่12ค่ะเป็นสิงห์ค่ะพี่แกะแบบนี้เลยสีขาวสวยนวลมากองค์นี้นะคะ 1,500 บาทค่ะพี่โอ้ยทำไมราคาสูงจังน้องบอกเลยว่างานดีมากพี่ ขนาดของเขานะคะนี่ ขนาดของเขาค่ะพี่ เล็กพอๆกับเหรียญบาท แต่ว่า พุทธคุณและความสวยรายละเอียดสวยมากพี่ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาน้องได้นะพี่นะ องค์นี้เป็นสิงห์นะคะ พี่สิงห์แกะ สวยๆเลย สวยมากสวยมากๆเลยนะพี่องค์นี้ 1,500 บาทค่ะพี่ 1,500 บาท งดต่อนะคะพี่เพราะว่าได้ราคานี้ไปพี่ราคาแบบแตกแตนแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นงานฝีมือนะคะ พี่อันนี้ น้องบอกเลยสิงแกะเนี่ยสวยมาก พุทธคุณสุดยอด สวยๆเลยนะพี่นะ น้องบัวบารมีพระเครื่องค่ะ 0992107401 เนาะพี่เนาะวันนี้นะคะ น้องมีพระมาให้เลือกชมทั้งหมด 12 รูป 12 องค์ ราคาองค์ที่ 1 ถึงองค์ที่ 10 900 บาทค่ะ 11 1,200 บาท 12 1,500 บาทค่ะ วันนี้นะคะมีพระมาให้เลือกชมเพียงเท่านี้ น้องตั้งแผงอยู่ที่ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ไม่มีออกตลาดไม่มีอะไรแน่นอน ต้องการนัดรับนะคะ สามารถแจ้งได้ แจ้งก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะว่าถ้าปุ๊บปั๊บรับโชคไม่ได้เนาะพี่เนาะเพราะว่าน้องทำงานประจำนะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆที่แวะเวียนเข้ามาชมวิดีโอน้อง อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจคอมเมนต์ให้น้องด้วยนะพี่นะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีพี่ๆทุกท่าน สวัสดีค่ะ